มันก็ขึ้นอยู่กับเพลงด้วยนะครับผม
You're listening to DJ PP.
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆ ท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็นำเอาโมดูลที่ผมทดบอกมาทำการทดสอบนั่นแหละครับผมไว้ทดสอบบอร์ดไดร์นะฮะ ผมก็จะมาลองให้เพื่อนๆ ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผมว่าเนี่ยระหว่างสองคู่แบบทดสอบเล็กๆ นะครับผมมันจะสร้างนะน้ำเสียงให้บอร์ดไดร์เราดีไหมนะฮะแล้วมันจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมบางท่านบางคนแบบ ยังแบบยังสงสัยอะไรพวกนี้ผมก็จะทำให้ชมครับผมนี่บอร์ดไดร์นะฮะนี่บอร์ดไดร์นะครับผม จะลองทดสอบบอร์ดไดร์ TR07 mini นี่แหละครับผมเล็กๆนี่แหละครับผมนะว่ามันเสียมันพังไหมถ้าเราใช้มิเตอร์มันก็รู้ครับผมว่ามันใช้ได้แต่น้ำเสียงเราก็จะไม่รู้ครับผมเนี่ยก็เป็น B ไฟครับผมไฟบวก ไฟบวกแล้วก็บัตรเกลียวมา2เส้นนะครับผมเส้นหนึ่งก็เข้าคาปาครับผมนะเส้นหนึ่งแล้วก็เข้าคาปานะเส้นหนึ่งแล้วก็เอามาไว้เพื่อทดสอบบอร์ดไดครับผมนี่เสียบเลยครับผม ไฟบวกครับผม ตัวที่2ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมนะคาเบสนะแล้วก็ใช้สัญลักษณ์สีแดงนี่ครับผมเบสสีแดงนะเบสบวกสีแดงนะคาบีนั่นแหละครับผมแล้วก็เสียบเลยครับผมต่อไปเป็น GND ครับผม GND ลำโพงนะเราก็อย่าลืมเสียบจากตู้ลำโพงแล้วก็เข้าตรง capacitor นั่นแหละครับผมไฟหลัก GND หลักครับผมเสียบจาก GND หลักแล้วก็มาเสียบเข้าบอร์ดไดเราเลยครับผมให้เป็นครบวงจรนะถ้าเราไม่เสียบเข้าบอร์ดไดเราหลักนะมันจะไม่ครบวงจรนะฮะต่อไปก็สายลำโพงครับผมนี่สายลำโพง สายลำโพงบวกครับผมสายลำโพงบวก สายลำโพงบวกเราก็เสียบเลย SPK นั่นแหละ ถ้ามันไม่แน่นก็อย่าลืมบีบนะฮะ ใช้ อย่าลืมใช้ครีมบีบครับผม ต่อไปครับผม สีเหลืองลบเราก็ สีเหลืองลบนะฮะ ไฟนะ ไฟลบครับผม นี่ เริ่มมาจาก ฝั่งซ้ายครับผม ไฟลบ แล้วก็ B ลบ B ลบนะฮะนี่ แล้วก็ EE เราก็จะทำให้มันเป็นสัญลักษณ์นั่นแหละครับผม แตกต่างนะฮะ ความแตกต่างของบอร์ดไดร์ความแตกต่างของสายนะ ถ้ามันหลวมเราก็บีบลงนิดนึงนะใช้คีมบีบ <coughs> ให้มันแน่นนั่นแหละผมต่อไปก็เป็น EE ครับผมนะ นี่ความแตกต่างก็เป็นสีน้ำเงินนะ จบแล้วเห็นไหม เนี่ย เราจะทดสอบ คีย์บอร์ดก็ได้แต่ว่าจะไว้พังฟังก็ได้ นะนี่ครับผม ไฟบวก ดึงดู ไฟบวก B บวก GND SPK EE นะ B ลบแล้วก็ B บวก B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  ลบแล้วก็ไฟบวก ไฟลบนะ B ลบแล้วก็ไฟลบ B ลบแล้วก็ไฟลบนะ เนี่ย ส่วน capacitor ตรงนู้นนะในกล่องครับผม แล้วก็ ไฟทดสอบ 3 แอมป์นะ 35 0 35 ที่ผมได้กล่าวไว้ครับผม และสายสัญญาณครับผม สายสัญญาณผมก็ ใช้แบบหนีบนะ ใช้แบบหนีบครับผมนี่ บวก สายสัญญาณลบ บวก แล้วก็ลบนะ ใช้ตะเข้นะฮะ ใช้ตะเข้หนีบ เนี่ยเพื่อนๆครับผมนะ เป็นการทดสอบแบบ เราไม่ต้องใช้มิเตอร์นะถ้ามันพังมันก็หลอดโหลดเราก็จะแดงครับผมนะอย่าลืมผ่านหลอดโหลดนะถ้ามันพังหลอดโหลดเราก็จะแดงครับผมถ้ามันไม่พัง หลอดโหลดมันก็จะไม่แดงนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ ลองเสียบปลั๊กดูครับผมหลอดโหลดแดงไหม นะ เสียบปลั๊กดูครับผม เสียบแล้วนะ ถอดปลั๊กดูครับผม ถอดปุ๊บถ้าเราทดสอบครั้งแรกนะถอดปุ๊บ นะแล้วก็ถอดออกนิดนึงครับผมนะถอดปุ๊บแล้วก็ถอดออกครับผม นะเพื่อไม่ให้ <coughs> มันพลาดครับผมถ้าเรามีสวิตช์ปุ๊บเราก็ถอดออก นะแล้วเราก็ เราลองดูครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับเพลงด้วยนะครับผม
You're listening to DJ PP.
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม แพ้ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับเห็นไหมทดสอบแบบอย่างนี้มันก็จะรู้ว่า บอร์ดไดร์ของเราแบบ นะ ไม่บี้ไม่แหบนะไม่เสียสามารถเร่งขึ้นนะมันก็จะสามารถที่จะรู้ได้ครับผมว่า น้ำเสียงของ บอร์ดไดร์ของเราไม่พังนะเนี่ยที่ผมแนะนำนะ อาจจะลงทุนนิดนึงแต่ คุณภาพเสียงก็จะได้ครับผม หนึ่งสองสาม เพลงแนวนี้อาจจะมีลิขสิทธิ์นะฮะเพื่อนๆครับผม เนี่ย เราทดสอบแล้วเราก็จะรู้ครับผมว่าน้ำเสียง มันดังดีครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เว้าเพื่อนเราเว้าจังใดกะมวนแม่นบ่มีไผส่วนข่อยก็ซื้อกินเอง ไผห้ามบ่ได้ก็ร้องอย่ามาข่มเหงไผพยายามมาเก่งใส่
เพลงฮะ
เหล้าโอละว่าผู้บ่าววายเศร้าดีกรี จากเว้าเล่นคืออีหลี
ไม่ร้อนนะครับผมแต่พูดถึงว่าทดสอบแค่นี้นะ ไม่พังครับผม
สร้างมาบอกให้เศร้าเหล้าสาร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ยเศร้าเหล้าจังใดละไปบอกไป
หก
ไปมาเจอแก้มแดงทำแพงว่าบอกเอาให้เศร้าเหล้าจังใด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอละว่าผู้บ่าว
ถอดปลั๊กครับผม
เศร้าดี
นะ เสียงดังเลยครับ สอดปลั๊กครับ นะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แบบ ทดสอบ โมดูลแบบไม่ให้มัน นะไม่ให้มันมีควันนั่นแหละครับผมบางครั้งเราทดสอบแบบใช้มิเตอร์ เราก็รู้ครับผมว่ากระดิกกระดิกอยู่ครับผม แต่น้ำเสียง บางครั้งมันไม่ดังหรือมันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะผมนะทดสอบได้ ทุกรุ่นนะฮะสำหรับ เป็น AB นะครับผม AB นะผมเฉพาะ AB นะ บิดก็ ไม่ได้นะครับผมบิดก็ต้องใช้ 2 ฝั่งครับผม <coughs> นะ เฉพาะ AB นะ AB ทุกรุ่นนั่นแหละครับผมนะ ไฟไม่เกิน100นะต้องดูด้วยนะครับผมว่า การ์ด AB มันสตาร์ทได้ตั้งแต่ กี่โวลต์ครับผม นะ ถ้าสตาร์ท 45 อันนี้ตอนนี้สตาร์ท 45 ครับผม ถึง 95 นะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 45 โวลต์ไปถึง 95 โวลต์เราก็ใช้ หม้อแปลง 35 0 35 ได้นะฮะ แต่ถ้ามันสตาร์ทที่ 75 เหมือนกับ class D ต้อง ใช้หม้อแปลง 50 0 50 นั่นแหละครับผมนะฮะ50 0 50 55 0 55 นั่นแหละครับถึงจะทดสอบได้นะครับผม ตัวนี้เป็น นะชุดทดสอบ นะเนี่ย บอร์ดไดนะครับเพื่อนๆครับผมที่ได้ นำเสนอไปคลิปที่แล้วนะครับผมฟังก็ได้ครับผมนี่สามารถที่จะเปิดฟังก็ได้ครับผมนะ สามารถที่จะเปิดฟังก็ได้นะแต่ถ้าเราเปิดฟัง ก็ ควรใช้พัดลมนิดนึงครับผมนะแต่ตอนผมทดสอบเมื่อกี้ไม่ร้อนแล้วครับผมนี่ไม่มีปัญหานะ เราสามารถที่จะ ทดสอบ นะ ทดสอบได้นะทดสอบน้ำเสียงได้ แต่จะเปิดฟังแบบ ดังๆก็ ไม่ได้ครับมันร้อนนะแต่เปิดฟังแบบนิ่มๆธรรมดาแบบเวลาเราทำงานครับผมได้ครับผมนะ ได้มากเลยผมบอกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจบลงไว้เพียงตัวนี้ก่อนครับ เพื่อนๆครับผมนะ เพราะว่า คงไม่ให้มันยาวนานครับผมนะ ยาวนานมากเพื่อนๆก็คงจะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยดูกันครับผมนี่แค่เป็นแนวทางนะครับผมนะเทคนิคในการทดสอบบอร์ดไดนะเพื่อไม่ให้ป้องกันมันไม่ให้มันเสียง บางครั้งมันถ้าเราทดสอบเพียวๆ อาจมีการแป๊กคือมันอาจจะขาดบางสิ่งบางอย่างนะครับผมพอเราทดสอบด้วยเสียงครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม การทดสอบบอร์ดไดด้วยโมดูล ทดสอบครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม